เสียงเมื่อกี้บอกว่าเป็นความผิดของแก ไอ้ฆาตกร เพราะฉะนั้นแล้วอิชิวากบะกันเลย เฮ้ย เปลี่ยนชุดแล้วว่ะ เอาแล้ว ที่เนี่ยมันคือหลุมฝังศพ ฉันน่าจะตายที่นี่
21日、
อ่ะ
刻一刻とその時が近づいています。
เราเมเจดได้ประกาศวัน X Day มาคือวันที่ 21 เดือนสิงหาคม วันนี้วันที่ 25 เดือน 7 นะกรกฎาคม อ้าว ได้เวลาไปขโมยหัวใจน้องกันแล้วครับผม Let's go เข้าไปกัน
ええ。
โอ้ข้างในเย็นมาก นะอะไรกันเนี่ยนั่นดาโคเรเรโบเดโมอันโนกะข้างในแบบมี เปิดแอร์ไว้ด้วยเหรอ ก็เกงจิสึโนฟุตาบะโนเฮยานิเรโบกาคิเตรุเซคาโมโทนิคาคุทัสคัตตะเนะ นะก็อาจจะเป็นเพราะว่าห้องของฟุตาบะเขา ในชีวิตจริงอ่ะเขาเปิดแอร์ไว้อยู่อะไรอย่างนี้ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะเขายังชั่วนะข้างในเย็นนะ แต่การนะการให้แต่โมฟุกุคาวานในนะคนนาฮาโนะฮาจิเมเตะนะพอเข้ามาแล้วชุดเรายังเป็นชุดนักเรียนกันอยู่เลยนะเพิ่งเคยเป็นนะเนี่ย
どうしたものか。
เคไคซาเลเตไนโนวาอีกะมาวาริโอมิโรนะดีแล้วแหละที่พวกเราไม่โดนจ้องจะเล่นนะแต่ยังไงก็ดูสภาพแวดล้อมให้ดี อยู่ๆอาจจะมีอะไรโผล่มาก็ได้นะ มาฮักกาดาชินะไฮดีนาเตไนดาโดอ่ะลองหารอบๆกันนะทุกคนนะ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โอ้บันได
すごいね。
คานาริโอกุมาเดะซึซิเตรุเน่ แบบ ทางข้างในมันเชื่อมถึงข้างในนู้นเลยเนี่ย ไข่ดังนาเง บันไดสูงมาก เทกินิโอโซวาเรไนดาเกมาชิดาโร เซตาคุยูนะ นะโอ้ยแค่ไม่มีตัวศัตรูมาไล่หัวเราก็ดีแค่ไหนละ
お？
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ โซเรโยริโอทาคาระโนเคไฮโอโคโนซากิคาระบิงคันจิรุโซจิไกโซนะอีกอย่างหนึ่งสมบัติที่เราต้องมาขโมยเนี่ยโอ้กลิ่นแรงมากอยู่ใกล้มาก เรารีบไปกันดีกว่าこの階段ピラミッドの中中心部นะนี่ มุคาเตรุมิไตเนี่ยเหมือนว่าเราสามารถเข้าไปส่วนกึ่งกลางของพีระมิดนี้ได้เลยจากบันไดนี้เนาะそこにお宝があるのかしら
行こうぜ。
อาจจะมีสมบัติอยู่ในนั้นก็ได้นะ อ่ะมาปีนบันไดกันทุกคน เพื่อนหัวเหลืองบอกว่าโอ้ไม่มี ศัตรูมาต้อนรับขับสู้เราเลย
あのさ、
<laughs> สบายมาก เพราะอาจจะเพราะไม่ใช่คนร้ายก็ได้นะ
ちょっと。
ก็ อาจจะเป็นก็เรียกอะไรอ่ะการที่เจ้าตัวเขาต้อนรับเราเองนะ
美しい。
โอ้ยไกลมาก
そうかしら。
เอ๊ะใครอ่ะ เฮ้ย หืม誰がいるぞเหมือนไม่มีคนอยู่นะเอ๊ะ ใครอ่ะ
もしかしてこいつ。
ฮะ ใครอ่ะ อย่าบอกนะว่า เจ้านี่คือ
そいつは双葉のシャドウだ。本人じゃない。
อันนี้คือชาโดนะ ของฟุตบะชาโดในที่นี้จะหมายความว่าเป็น ตัวตนอีกคนหนึ่งนะที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของแต่ละคน ทุกคนจะมีชาโดอยู่ในใจครับเป็นด้านมืดนะเขาเลยเรียกว่าชาโดเป็นด้านมืดของคนคนนั้นที่ทุกคนไม่อยากจะเปิดเผยกับโลกภายนอกครับผมเป็นตัวตนที่เราเก็บไว้ในใจ มีอยู่แต่ว่าไม่ออกมา นี่คือน้องคนนั้นครับ อันนี้คือชาโดของฟุตบะนะไม่ใช่ตัวจริง
そうか、モナは顔知ってるもんな。確かに格好が王女っぽいな。
งั้นสินะ มารุแกเคยเห็นน้องตัวจริงมาแล้วนี่ แต่ดูๆแล้วนางดูแต่งตัวเหมือน ราชินีสักอย่างเดียว
あなたがさくら双葉。
เธอคือซากุระฟุตบะ
うん。
おい、お宝はどこだよ。
ทรัพย์สมบัติอยู่ที่ไหน
知らないはずはないけど。
อย่าบอกนะว่าไม่รู้นะเป็นไปไม่ได้หรอก
口聞けねえのか？
ปากเนี่ยเปิดไม่ได้เหรอไอหัวเหลืองพูดอะไรเนี่ย
ちょっとそんな言い方。
โอ้ยไอหัวเหลืองพูดอย่างนั้นได้ไงเนี่ยโมโหนะโมโหเหมือนกันเนี่ย
ごめんね双葉ちゃん、大丈夫だよ。安心して。
โทษทีนะน้องฟุตบะ ไม่เป็นไรนะใจเย็นทุกอย่างโอเค
教えて、あなたの大事なものはどこにあるの？
นะช่วยบอกพวกเราหน่อยได้ไหมนะว่า ของสำคัญของเธอเนี่ยมันอยู่ที่ไหน
埒が明かない。
ไม่ยอมพูดเหมือนเดิมนะ
ほっとこうぜ。
โอ้ยปล่อยไปเถอะ
ちょっと黙ってて。
โอ้ยเงียบไปหน่อยนะ
我が墓を荒らす者、何しに来た。
ไอ้พวกผู้ มาบุกรุก หลุมศพของข้า พวกเจ้ามาทำอะไร
喋ったけど。
พูดแล้ว
何言ってんだ？盗んでほしいんだろ？
แกพูดบ้าอะไรก็อยากให้มาขโมยไม่ใช่ไง
取れるものなら取ってみるがいい。
ถ้าแกคิดว่าขโมยได้ ก็ลองขโมยดูสิ
挑戦的だな。
โอ้โหนี่เหมือนคำท้าทายเลยว่ะ
ツンデレというやつか。
นี่ซึนเดเระหรือเปล่า เราผมไม่คิดว่าผมจะเจอคำว่าซึนเดเระตรงนี้เนี่ย
ツンデレというやつか。
คือเหมือนกับซึนเดเระหรือเปล่า
お前らに取れるわけがない。
พวกเจ้าไม่มีทางที่จะขโมยของข้าไปได้หรอกนะ
我がパレスはこんなことになっているのだからな。
palace ของข้า palace ของข้านะ มันเป็นแบบนี้มาตั้งนานเนิ่นนานแล้วล่ะ
この声は。
เสียงนี้มันเสียงอะไรอ่ะ
人殺し？
ฮะ ฆาตกรอย่างนั้นเหรอ
ひどい。
เสียงเมื่อกี้บอกว่าเป็นความผิดของแก ไอ้ฆาตกร เพราะฉะนั้นแล้วอิชิวากบะกันเลย โหดร้ายมาก
おい、なんだよこれ。
นี่อะไรเนี่ย
そう、私がやった。
เสียงหลอนเมื่อกี้คือ เพราะเธอนั่นแหละ เป็นเพราะเธอคนเดียว ไอ้ฆาตกร ใช่แล้ว ฉันน่ะเป็นคนทำเองแหละ
は？
ฮะ
母を殺したのは私。
คนที่ฆ่าแม่ของฉัน ก็คือฉันเอง
今のは？
เนี่ยเมื่อกี้อะไรเนี่ย
ここには母もいる。
ที่เนี่ยแม่ของฉันก็อยู่นะ
私はここにいる。
ฉันก็อยู่ที่นี่
死ぬまでずっと
ฉันจะอยู่ที่นี่
ここにいる。
จนกว่าฉันจะตายหายไป เฮ้ย เปลี่ยนชุดแล้วว่ะ เอาแล้ว
警戒されたのか。どうなってる？
เฮ้ยนี่พวกเราโดนเพ่งเล็งแล้วเหรอเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ย
うん。
อันนี้น้องในโลกความจริงนะ
これ。
อีกแล้วเหรอ เสียงหลอนไหมนะ
ああ、お母さんを殺した私なんて生きてる価値ない。
ใช่แล้ว ไอ้คนที่ฆ่าแม่ตัวเองอย่างเราเนี่ย มันไม่มีค่าพอที่จะมีชีวิตอยู่หรอก
ここは墓場。
ที่เนี่ยมันคือหลุมฝังศพ ฉันน่ะจะตายที่นี่ ใจแล้วตายไปซะนี่เสียงหลอนนะทุกคนนะ
いや、助けて。
ช่วยด้วย
くそ、なんだっつんだよ。
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
まずいわね。状況が把握できない。どこか安全な場所で情報を。
แย่แล้ว พวกเรา จับต้นชนปลายไม่ถูกเลย เรารีบไปหาที่ปลอดภัยกันดีกว่า เอ้ยเอ้ย เนี่ยครั้งนี้อะไรกันเนี่ยครั้งนี้
まずいぞ。
ยาเบ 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 โอ้ยล็อกไม่นาเรียบร้อย
ちょっと。
โอ้ยก็ยังชั่ว นะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะนี่นั่นนะวะเก๋ จิโจคิโคนิโม เวลาสามารถโดยสะดวกอิเตมิรุกะ วันนี้เอาพอแค่นี้ก่อนดีกว่าอิตัน นะ思ったより単純じゃなさそうだちゃんと準備してから来ないかไปเตรียมตัวกันมาดีกว่านะ ตามนั้นตามนั้น
そうね。
ลองถอยกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ โอ้ ทุกคน
メジエドが定めた X デーは8月21日。刻一刻とその時が近づいています。
เราเมเจดได้ประกาศวัน X Day มาคือวันที่ 21 เดือนสิงหาคมวันนี้วันที่ 25 เดือน 7 นะกรกฎาคม ตอนนี้เราก็เข้าใกล้เวลานั้นขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่า
名指しされた怪盗団ですが、今のところ特に動きはありません。
ทาง เรากองโจรเนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยนะ
果たしてメジエドのサイバーテロは実行されてしまうのでしょうか。
ในสุดท้ายแล้วเนี่ยเรา อาชญากรไซเบอร์เมเจดเนี่ยจะลงมือทำจริงๆ เสียหรือเปล่านะ
阻止するためには21日より前にさくら双葉を助けないと。
ถ้าให้สรุปก็คือพวกเราเนี่ยจะต้อง ช่วยซากุระฟุตบะให้ทันก่อนวันที่ 21 นะก็คือ 21 เดือนหน้าโอเคครับ
限度は2日前の19 日ってところね。
ซึ่งแน่นอนว่าพวกเราจะต้องทำให้เสร็จก่อน 2 วันก็คือวันที่ 19
渋谷に集まってから来んの面倒だよな。しばらくここをアジトにしようぜ。
พวกเราไปรวมตัวที่ชิบูย่าเนี่ยน่าจะลำบากเนาะเรามารวมกันที่นี่ดีกว่า ได้เลย <laughs> จิกาคุเตอุเรชิ <laughs> ใกล้ดีชอบนะใกล้ดี ใกล้ดีชอบ
じゃあ次からここがアジトでいい？
ถ้าอย่างนั้นเรามาเจอกันที่นี่เนาะ โอเคจัดไป
マスターに見つからないよう気をつけないとな。
ง่ายดี พวกเราต้องแอบมาโดยที่ไม่ให้ลุงรู้นะ <laughs> จริงด้วย
ピラミッド内部は
何が起きるか予想もつかないぞ。
ข้างในพีระมิดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราก็ไม่รู้นะ
我が輩たちの墓場にならないよう、くれぐれも注意を払えよ。
ยังไงพวกเราต้องระวังไว้ให้ดีที่สุดเลยนะเพื่อให้ไม่ให้สถานที่นั้นกลายเป็นหลุมศพของพวกเราเองเนี่ย ได้เลยมาลุ
いやー、とんでもねえ夏休みになりそうだな。
<laughs> วันหยุดฤดูร้อนนี้เราน่าจะสุดเหวี่ยงกันไป สุดๆเลยนะเนี่ย
世界的ハッカー相手してピラミッドでお宝探しだぜ。
เราเจอ เรา อาชญากรไซเบอร์ไม่พอ เรามันยังมา ได้บุกพีระมิดกันอีก
あんたさ、
นี่นายอะนะ
なんで楽しそうなの？
ทำไมดูสนุกอย่างนั้นล่ะฮะ
怪盗団存続の危機だよ。わかってる？
นี่มันหัวเลี้ยวหัวต่อกับความเป็นอยู่พวกเราเลยนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
わかってるよ。
รู้แล้วนะ
そういえば、モルガナカーの中でいやらしい目で見てたよね。変態。
<laughs> อีกอย่างหนึ่งฉันยังไม่ได้พูดเลย ตอนนั่งอยู่ใน รถโมกาน่าเนี่ยรถมารุเนี่ย แกนี่มองด้วยสายตาอันแสนจะ โรคจิตอีเห็นไต
うっせえ、いい眺めだったぜ。
เอ้ยโหน่ะมันเป็นวิวที่ดีมากเลย ไอหัวเหลือง
お前らも見たろ？
แกก็ดูเหมือนกันใช่ไหม
ああ、美しかったよな。
สวยงามมากเลยล่ะ
ピラミッドの黄金比率。
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยความเปล่งประกายสีทองของพีระมิด <laughs> รอดแล้วหนึ่ง <laughs> รอดแล้วหนึ่ง
ちげし。
ไม่ใช่ซะหน่อย
アンドの我が輩は見てないぞ。
ท่านแอนท่านมารุไม่ได้ดูนะเป็นสุภาพบุรุษนะ
見てないじゃなくて、変身してて見れなかったんだよね。
ฮะ ไม่ใช่ไม่ได้ดูไม่ใช่เหรอ มารุอ่ะเป็นรถอยู่มันต้องดูไม่ได้ไม่ใช่หรือไงฮึ <laughs> ไม่นะ
不安。
อะไรวะเนี่ย โอเค
また。
อีกแล้วไม่นะ น้อง น้อง
お母さん。
คุณแม่ ช่วยน้องเร็ว น้องไม่ไหวแล้ว ไม่แชทแล้วเดี๋ยวอาลีบาบาเข้ามา อาลีบาบาเข้ามาอยู่ด้วย <laughs> ไปช่วยน้อง โอเค
パレスの光景も気になるし、やるしかないな。
จะไปบุกแล้วน้องไม่ไหวแล้ว
よし。
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ 26 เดือนกรกฎาคม
いいか？
ไป mission start let's go มาคน
会心の出来だ。
ตอนนี้ทาง ขวาบนของหน้าจอนะครับผมขึ้นว่าฟุตบะโนะโคโคโรโอนุซุเมะครับผมนะ จงไปขโมยหัวใจของฟุตบะ ได้เลยเอานะ
しかし今回のパレスには驚いたぜ。
เดี๋ยวเราว่าอย่างนั้นก็เหอะ
見渡す限り
พาเลทครั้งเนี้ย
全部砂漠とはな。
ดูน่าตกใจมากเลยนะ เพราะว่าเท่าที่ดู มีแต่ทะเลทรายเต็มไปหมดเลยนะ
確かに今までのパレスって歪んでる中心地の外に出ちゃえば割と普通に街だったよね。
ก็จริงเนาะเพราะว่าเราพอเราออกจากพาเลทไปแล้วอ่ะ นอกจากบริเวณใจกลางที่เป็นพีระมิดน่ะ ข้างนอกก็ดูเป็นแค่เมืองธรรมดานะ
おかげで鴨志田の時なんかいつパレスに入ったか最初マジで分かんなかったしな。
中心地の外だってパレスだからな。認知から生まれた景色には違いない。
บริเวณภายนอก ก็เป็นพาเลสเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้ว ก็น่าจะเป็นภาพที่เกิดจากความประสาทความรับรู้ข้างในเหมือนกัน
今までに倒した奴らは悪党だが社交性もあった。街がどんな景色かくらい普通に知ってたわけだ。
เหล่าร้ายที่พวกเราเคยปราบมาก่อนหน้านี้ก็เป็นคนที่อยู่ในสังคมนะ เพราะฉะนั้นก็เลยรู้แหละว่าบริเวณเมืองภายนอกมีลักษณะเป็นแบบไหน
けど双葉は多分外の街がどんな風か知らない。
แต่ว่าฟุตบาทเนี่ย อาจจะไม่รู้นะว่าโลกภายนอกเนี่ยเป็นยังไง
というか一切興味もないんだろう。
หรือต้องพูดอีกในยะหนึ่งว่า นางไม่มีความสนใจเลยน่าจะมากกว่านะ อ้าว ได้เวลาไปขโมยหัวใจน้องกันแล้วครับผม Let's go
行こう。
โหดูจบขนาดนี้ต้องต่อแล้วป่ะพี่ ขึ้นบนจอให้แล้วกดเลยกดเลยอ้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะ